สวัสดีครับ ผมเป็น Charat Narunchron นะครับ วันนี้เรากำลังเดินทางไปที่ตำบลตกพรมนะครับ พอดีว่ามี หลาย ๆ ท่านได้ติดต่อเข้ามา ว่ามีผู้ถูกกักตัวจากสถานการณ์โควิด ผู้ยากไร้ แล้วก็กลุ่มเปราะบาง ผมก็กำลังเดินทางไปที่บ้านสะตอน้อย ชากราว อ่างเอ็ด บ้านบ่อกลางที่พบผู้ติดเชื้อ แล้วก็มีผู้ที่มีสัมผัสมีความเสี่ยงเนี่ยเป็นร้อยคนขึ้นไปนะครับ ตรงก็ได้